ธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโต เรื่องยุคของนาค ลูกศิษย์ได้ถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่เจ้าคะ แล้วอุโบสถศีลที่รับในวันพระที่ผ่านมา ไม่ทราบว่ากำลังบุญกุศลจะมากกว่าศีลแปด หรือต่างกันยังไงเจ้าคะ หลวงปู่ก็ได้ตอบว่า ก็บัญญัติ8ข้อมันก็เหมือนศีลแปด ก็หาว่าต่างกันไม่ คำว่าอุโบสถศีลแปลง่ายๆ แบบชาวบ้านก็คือรับศีลในวันพระ เรียกว่าอุโบสถศีล เมื่อเรามีเจตนารับศีล เจตนาเป็นที่ตั้งของกรรมบท มีศรัทธาในวันพระวันเจ้า และจากการที่จะไปทำล่วงเกินในกรรมใดๆก็ดี คือตั้งใจจะมาเจริญศีลรักษาศีล เมื่อเรามาตั้งใจมารักษาศีลในวันพระ วันที่พระที่เจ้าเขานั้นเจริญกุศลความดี มันจึงมีกำลังมาก เพราะในวันพระเทพเทวดาเขาจะมาฟังสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมกันอย่างนี้ เข้าใจไหมจ๊ะ เมื่อเราไปรับอุโบสถศีลในวันพระ เขาก็จะมีกำลังของอานิสงส์นั่นเอง เพราะวันปกติธรรมดา มนุษย์นั้นจะหาการเจริญในศีล ก็หาได้ยาก เพราะไม่รู้จะเอาอะไรกำหนดว่า เราจะทำความดีในวันไหน ดังนั้น เมื่อก่อนที่พระพุทธศาสนาจะบังเกิดขึ้น คนเราที่เขาสร้างความดีก็มี เขาก็อยากจะสร้างความดีขึ้นมา เขาก็อาศัยดูฤกษ์ดูยามในวันพระนี่แหละ เป็นการตัดอกุศลกรรม คือมาสร้างกุศลความดีให้เกิดขึ้นอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีขึ้นมา ไม่ว่าแม้แต่จะเป็นพระราชาพระจักรพรรดิก็ดี ถ้าปรารถนาจะมีอำนาจวาสนาบารมี ที่จะปกครองทวีปน้อยใหญ่ก็ดี ก็ต้องอาศัยอย่างนี้ เจริญอุโบสถศีลขึ้นมา แม้แต่พญานาคพิภพก็ดี ไม่ว่าจะมีกี่ตระกูลก็ดี ถ้าปรารถนาจะพ้นจากความเป็นสภาพของนาคราช ที่เขาเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ แต่ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานกึ่งเทพกึ่งเทวดา ถ้าปรารถนาที่อยากจะพ้นภพภูมิเหล่านี้ เพื่อจะเป็นมนุษย์ เพื่อจะสร้างกุศลบารมี เพื่อการพระนิพพานพ้นทุกข์ก็ดี ก็ต้องถืออุโบสถศีล นั้นแสดงว่า ขณะที่โยมมาเจริญอุโบสถศีล ก็จะมีเทพเทวดา คนธรรม นาคาหรือว่านาคราช นี่เขาได้มาเจริญอุโบสถศีลเช่นเดียวกัน อ๋อ ฉันจะกล่าวถึงเรื่องของพญานาคราชสักนิดนึงนะ ว่าในยุคนี้เป็นยุคของนาค ทำไมว่าเป็นยุคของนาค ก็เพราะว่ามนุษย์ต่อไป คำว่ายุคศิวิไล เขาเรียกว่าเป็นยุคของศีล เป็นยุคของความเสมอภาคความเท่าเทียมคือเอาศีลเป็นบรรทัดฐานเป็นเบื้องบาทแห่งความดีนั่นเอง นั่นว่าเป็นนาคราชเป็นยุคนาค หมายถึงว่า เหมือนที่โยมใส่ชุดขาว นี่ก็เป็นยุคของนาค เขาเรียกว่าการบวชจิต เพราะว่ากายนั้นยังบวชไม่ได้ ว่าด้วยมีเหตุปัจจัยหลายอย่าง ทางในโลกที่คล้องอยู่ หรือในกรรมยังมีหนี้สินอยู่ ไม่ว่าจะเป็นภาระอะไรก็ตามที่จะมีเป็นข้อแม้ทั้งหลายเหล่านี้ ที่ยังไม่สะดวก หรือยังไม่สามารถจะตัดทางโลก และอกุศลทั้งหลายทั้งปวง เพื่อจะมาเข้าสู่ทางธรรมได้ เข้ามาสู่ในทางเดินแห่งมรรคได้ ในทานศีลภาวนา อย่างนี้ก็เลยต้องบวชจิตไปก่อน อาศัยชุดขาวห่มขาวนี่แหละเป็นอนุสติ ทำให้เป็นเครื่องเตือนใจ ให้เรานั้นเข้าถึงความดี เข้าถึงความสะอาด เข้าถึงศีล เข้าถึงความบริสุทธิ์ ก็เลยเอาชุดขาวเหล่านี้มาห่มกาย เขาเรียกว่าห่มศีลให้กายไปก่อน อย่างนี้ แล้วก็บวชจิต บวชจิตคืออธิษฐาน รับศีลแล้วภาวนา เอาข้อบัญญัติของศีลนี้มารักษา ที่เราจะไม่ละเมิดล่วงเกินตามที่เรากำหนด ตามที่เรานั้นพอใจอย่างนี้ นั่นเมื่อเป็นยุคของนาค นาคพิภพทั้งหลายทั้งปวง การที่โยมนั้นมาประพฤติปฏิบัตินี้ เกิดมาในยุคนี้ ก็หมายถึงว่าเป็นนาคที่จะไปเปลี่ยนภพภูมิใกล้เคียงกับนาคมาก นั่นเขาเรียกว่า เราเกิดจากลูกหลานนาคนั่นเอง เป็นบรรพบุรุษของนาค อย่างนั้นแล้วถ้าเรานั้นเป็นลูกหลาน แล้วเรานั้นมาประพฤติปฏิบัติแล้ว บรรพบุรุษเขาก็ได้อานิสงส์ได้กุศลไปด้วย เข้าใจอย่างนี้ไหมจ๊ะ เขาจึงบอกว่าทำไมถึงจะเป็นยุคนาค ก็จะเห็นได้ว่า พื้นพิภพของเรา ของมนุษยชาติเหล่านี้ เขาเรียกว่าใกล้ที่สุดแล้วของความเป็นบาดาล เป็นแอ่งเป็นที่ลุ่ม ดังนั้นเมื่อเป็นที่ลุ่มแล้ว ต่อไปภายภาคหน้านี้ น้ำทะเลมันก็จะเริ่มหนุน หนุนหนุนเข้ามาเรื่อยๆ พอมันหนุนเข้ามาเรื่อยแล้วมันเป็นยังไงจ๊ะ มันก็จะกลายเป็นทะเลสาบ กลืนกินสิ่งทั้งหลายเขาเรียกว่าเขาก็กลืนกินไปหมด ไปอยู่ใต้พิภพเหมือนเดิม อย่างนี้เข้าใจไหมจ๊ะ นั้นก่อนที่ว่าโลกทั้งหลายมันจะเข้าสู่สภาวะแบบนั้นแล้ว น้ำแข็งขั้วโลกทั้งหลายที่มันร้อนแล้วก็ดี ทรัพยากรทั้งหลาย ที่มันจะมีความวิปริตแปรปรวนของโลกธาตุแล้ว เราก็ยังมีเวลาที่จะภาวนา ออกจากภายในวัฏฏะ สร้างกุศลความดีให้มีวิมานเป็นที่รองรับก็ดี นั่นคือการถืออุโบสถศีล แล้วจึงมีอานิสงส์มาก เพราะว่าทำให้นาคตระกูลทั้งหลายทั้งสี่ตระกูล เขาได้มาร่วมโมทนา ร่วมประพฤติปฏิบัติกัน เพราะอะไรเล่า เพราะนาคนี้เขาไม่ได้ขึ้นมาบนโลกมนุษย์ได้ง่าย ถ้าว่าที่ใดสถานที่ใด มีการเจริญศีลหรือเจริญกรรมฐาน หรือเจริญอุโบสถศีลแล้ว พวกนาคเหล่านี้ ที่เขามีสัมมาทิฏฐิ เขาก็ชอบที่จะมาร่วมประพฤติปฏิบัติมาฟังธรรม มาประพฤติปฏิบัติด้วยกายทิพย์ของเขานั้น เพราะในโลกนาค ในพิภพของโลกของนาคนี้ เขาไม่สามารถอาศัยพระอาทิตย์พระจันทร์เป็นแสงสว่างได้ แต่เขาได้บุญบารมีบุญญาธิการ แห่งแสงสว่างของลูกแก้ว ที่เขาได้สะสมบำเพ็ญมา เป็นแสงสว่างอยู่ ประจำที่ประจำเมืองเป็นนครของเขา นั้นเมื่อเขาได้เจริญภาวนาแล้ว หรือเรานั้นเป็นลูกหลานเป็นตระกูลของเขา ที่เรานั้นได้มาเกิดแล้ว มาอธิษฐานสร้างบารมี แล้วนาคนี้เขาอธิษฐานมาเพื่อรักษาพระศาสนา เหตุผลของกรรมทั้งหลายที่เกิดมาเป็นนาคนี้ ต้องมาเฝ้ารักษาพระศาสนา ก็เพราะวิบากกรรมนั้นเคยไปเบียดเบียน เคยไปล่วงเกินด้วยเจตนา หรือไม่เจตนาก็ดี ในสงฆ์ทั้งหลายก็เลยเกิดมาเป็นนาคเหล่านี้ บัดนี้เราเกิดมาแล้ว ได้เป็นมนุษย์ที่มีเชื้อสายนาค คำว่าเชื้อสายนาคนี้หมายถึงว่าจะมาบำรุงพระศาสนา จะมาจรรโลงพระศาสนา แต่ด้วยเหตุว่ากิเลสก็ดี กรรมก็ดี วิบากกรรมก็ดี ที่เรายังไม่พร้อมที่จะสละทั้งกายและใจนั้นไปบวช ไปภาวนา ไปบำเพ็ญในทางเดินแห่งมรรคโดยสุดทาง ก็เพราะเหตุว่าเรายังมีวิบากกรรมอยู่ เขาเรียกว่าการติดหนี้กรรม ติดหนี้สงฆ์ ติดหนี้แผ่นดิน ติดหนี้บุญคุณ เรียกว่าเชื้อสายนาคมักจะเป็นอย่างนั้น เลยต้องมาตอบแทน ดังนั้นก็ต้องอาศัยการบวชกายหยาบนี้ ด้วยการห่มชุดขาวแล้วก็บวชจิต ดำริออกจากกาม มาเป็นการเจริญเนคขมะบารมีให้เกิดขึ้น นั้นการที่โยมมาเจริญศีลอุบาสถ มันจึงมีการเกี่ยวข้องกันโดยตรงกับโลกทิพย์ มีอานิสงส์มากเข้าใจไหมจ๊ะ ขอบคุณธรรมะดีๆ จากมูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์โต